มื้อนี้สิพาไปเที่ยวเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลค่ะ ไปเที่ยวหม้องมี sky walk นะคะ อันนี้เป็นภาพเข้าเขื่อนสิรินธรนะคะ แต่ตรง sky walk อยู่ประตูสองไปเข้าประตูสองเด้อค่ะพี่น้อง มาฮอดละจ้าหม้องเช็คอิน sky walk ที่เขื่อนสิรินธรนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าด้านแรกเลยจ้ะ บรรยากาศด้านบนนะคะ sky walk จะประมาณนี้ หม้องใดเป็นกระจกเพิ่นบ่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปนะคะ เพิ่นให้ย่างตีนเปล่าค่ะ มื้อนี้คนบ่หลายเพราะเรามาแต่เช้า โอ้อันนี้จะเป็นภาพเขื่อนนะคะนะเขาล่องแพกัน เปิดเพลงตุ่มๆอยู่ ส่วนนี้เป็นภาพด้านล่างค่ะ ด้านล่างลงมา ก็จะมีแพมาขึ้นพักอยู่แถวๆนี้นะคะ